ในโลกนี้ไม่มีอะไรเที่ยงไม่มีอะไรที่เราควบคุมได้ไม่มีอะไรที่เรากำหนดได้ นอกจากใจที่ไม่ทุกข์ของเราเท่านั้นที่เรากำหนดได้ ฟังกันชัดนะนอกนั้นไม่มีอะไรเที่ยงโอ้โหกุศลอกุศลนี่กุศลธรรมาอกุศลธรรมาตลอดเลยมีแต่กุศลกับอกุศล มีแต่ดีกับร้ายสลับกันอยู่เนี่ย วิบากดีวิบากร้ายเจ้าหนี้ลูกหนี้นั่นก็อยู่เนี่ยเดี๋ยวก็เวลาเดียวกันนี่แหละนะเวลาเดียวกันเลยนะบางอันก็เจ้าหนี้บางอันก็ลูกหนี้เนี่ยเวลาเดียวกันนี่แหละเดี๋ยวก็ปึ๊บปึ๊บทั้งสองอันบางอันมากบางอันน้อยสลับไปสลับมาโอ้ไม่มีอะไรเที่ยงหรอก เกิดจาก วิบากดีร้ายในอดีตกับปัจจุบันอย่างละหนึ่งส่วนสังเคราะห์กัน ในพระไตรปิฎกเล่มที่37ข้อที่1698เป็นอยู่อย่างเงี้ยเกิดดับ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 อยู่อย่างเงี้ย โอ้โหสลับไปสลับมาสลับไปสลับมาเวลาเดียวกันมีทั้งสองอันมีทั้งดีทั้งร้ายอะไรจะมากจะน้อยเท่านั้นเอง ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไม่มีอะไรเที่ยง ไปยึดมั่นถือมั่นไม่ได้หรอก นะมีแต่ใจที่ไม่ทุกข์ของเราเท่านั้นที่เรากำหนดได้นะที่มันเที่ยง ลืมบอกไปว่าแม้แต่คนอื่นเราก็กำหนดไม่ได้นะ เรากำหนดคนอื่นไม่ได้ว่าจะให้เขาดีอย่างนั้นอย่างนี้ดีไม่ดีอย่างงู้นอย่างนี้แต่เรากำหนดใจของเราไม่ให้ทุกข์ได้ คนอื่นเราก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ มีแต่ใจเราเท่านั้นที่เราเปลี่ยน ปรับใจเปลี่ยนใจของเราไปให้ไม่ทุกข์ได้ นอกนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงใครได้หรอก เราเปลี่ยนใจเราเท่านั้นไม่ให้ทุกข์ จากทุกข์เป็นไม่ทุกข์เราเปลี่ยนได้เท่านี้ เรากำหนดได้ เพราะฉะนั้นปฏิบัติธรรมเนี่ยกับข้างนอกรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนะรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆเหตุการณ์ต่างๆแม้แต่อาการในด้านร่างกายของชีวิตเรานี่มันไม่เที่ยงหรอกมันกำหนดอะไรไม่ได้เลยเราปฏิบัติธรรมคือใจเราอย่าไปทุกข์กับสิ่งเหล่านั้นเท่านั้นเอง ให้เรามีความผาสุกกับทุกเหตุการณ์ ถ้าเรา ไปชอบไปชัง ไป ทุกข์ไปกลัวกังวลระแวงหวั่นไหวทุกข์ใจกับสิ่งนั้นสิ่งนี้อยู่นั่นแหละคือกิเลสนั่นแหละคือทุกข์ นั่นแหละคือเหตุแห่งทุกข์ เรากำหนดอะไรไม่ได้สักอย่างหรอกพระพุทธเจ้าบอกแต่เรากำหนดได้คือใจของเรา กำหนดใจของเราอย่าให้ทุกข์ สร้างใจอย่าให้ทุกข์นี่คือการปฏิบัติธรรมเจอทุกข์เมื่อไหร่ล้างออกล้างออกล้างชอบล้างชังออกกิเลสไม่ได้อยู่ใน สิ่งใดๆทั้งสิ้นในโลก ทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงไม่มีกิเลสอยู่กิเลสอยู่ที่เดียวคือใจของเรา กิเลสคือทุกข์อยู่ในใจของเรากำจัดมันกำจัดที่ใจเรานี่แหละ เมื่อกระทบกับสิ่งต่างๆแล้วตรวจดูว่าเรายังมีความทุกข์กับเรื่องใดเรื่องใดอยู่ มีความชอบชังมีความยึดมั่นถือมั่นมีความทุกข์กับเรื่องใดเรื่องใดอยู่มีความไม่เข้าใจเรื่องกรรมกับเรื่องใดเรื่องใดอยู่แล้วก็อ่านความทุกข์ในใจเราทีนี้แล้วก็ล้างออก ล้างทุกข์ในใจเมื่อกระทบกับเหตุการณ์ต่างๆเมื่อชีวิตกระทบกับเหตุการณ์ต่างๆนี่คือสิ่งที่เราต้องกำหนดต้องทำนะ ให้มันสุขสบายใจไร้กังวลตลอดเวลา ให้มีความไม่ชอบไม่ชัง เข้าใจเรื่องกรรมแจ่มแจ้งก็จะไม่ชอบไม่ชังไม่ยึดมั่นถือมั่นก็ผาสุก กำหนดที่ใจเรา นี่คือสัจจะอย่างนี้นะ คนโง่ไม่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ จะไม่มีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง จะมันเป็นอย่างเงี้ยคนโง่จะเป็นอย่างเงี้ย ส่วนคนที่มีศรัทธาและศีลที่ถูกตรงก็จะมีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ คนที่มีปัญญาที่พาพ้นทุกข์ จะมีศรัทธาและศีลที่ถูกตรง คนมีปัญญาจะไม่มีปัญญาเอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นนะ คนมีปัญญาจะไม่มีปัญญาหาเหตุผลให้ตน กลัวชั่วทุกข์ ค่อยๆแปลไป ค่อยๆทำความเข้าใจไป แต่จะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนพ้นกลัวพ้นชั่วพ้นทุกข์ เหตุผลที่ทำให้เราพ้นทุกข์คือความเข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้ง นั่นแหละ จะเป็นเหตุผลที่พาเราพ้นทุกข์ นะส่วนพวกไม่มีปัญญาเนี่ยนะ ส่วนคนเนี่ยคนมีปัญญาจึงไม่มีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัวชั่วทุกข์ ไม่มีอ่ะ จะมีแต่ปัญญาหาเหตุผลให้ตนพ้นกลัวพ้นชั่วพ้นทุกข์คือการเข้าใจเรื่องกรรมดีกรรมชั่วอย่างแจ่มแจ้ง เข้าใจเรื่องศีลอย่างแจ่มแจ้งเข้าใจกรรมดีกรรมชั่วแจ่มแจ้ง คนไม่มีปัญญาจะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัวชั่วทุกข์ คิดออกไปหมดแล้วทำยังไงถึงจะกลัว พอเข้าใจไหม มีเรื่องนั้นเรื่องนี้เข้ามาคิดออกไปหมดเลยคิดกลัวอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ต้องกลัวสิกลัวอย่างนั้นกลัวอย่างนี้คิดออกไปหมดเลย ให้ตัวเองกลัวชั่วทุกข์เนี่ยไม่เก่งอย่างนั้นนะ ปัญญานี่เลิศยอดเลยนั่นน่ะ ปัญญากลัวชั่วทุกข์เนี่ย พระพุทธเจ้าเรียกว่าปัญญาสาม <laughs> พวกไม่มีปัญญาเนี่ยจะมีปัญญาสาม พวกเนี้ย หาเหตุผลได้หมดเลยให้ตัวเองกลัวให้ตัวเองชั่วให้ตัวเองทุกข์ให้ตัวเองตกต่ำให้ตัวเองทรมานคิดออกยังไงกระดอกกระเดีย รู้จักไหมกระดอกกระเดียรู้จักไหม ภาษาภาคกลางเนี่ยเรียกแปลว่าอะไรกระดอกกระเดียน่ะ ฮะ กระดอกกระเดียนะ <laughs> กระดอกกระเดียนี่มันโอ้ยจะเรียกว่ากระดอกกระเดียเนี่ย คือสุดๆนะกระดอกกระเดียนั่นนะ กระดอกกระเดียเนี่ยมันสุดๆแปลว่าสุดๆคิดออกยังไงถึงเด็ดมันกระดอกกระเดียเนี่ยมัน ฮะ เพราะอะไรนักหนา คิดออกยังไงอะไรนักหนานะ แล้วก็อะไรนักหนาหรือว่าสุดๆนะอะไรนักหนาเนาะ คิดออกเชียวนะมันเป็นคือกระดอกกระเดี่ยเป็นน้ำหนักที่มากกันนะ มากพอเข้าใจไหมมากมากนะนะกระดอกกระเดี่ยเนี่ยมันมากมาก นะ กระดอกกระเดี่ยเนี่ยมากมากแต่ไปทางลบนะ ไปทางโง่ไปทางลบไปทางไม่เข้าท่านะกระดอกกระเดี่ยเนี่ยเป็นทางไม่เข้าท่าเนี่ยมากมาก ไม่เชื่อไปดูเลยดูตัวเองนี่แหละไม่ต้องดูคนอื่นหรอก หรือไปดูคนอื่นก็จะเหมือนกันนะ คนที่เขา คนไม่มีปัญญาเนี่ยเขาจะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัวชั่วทุกข์ มันจะหาเหตุผลได้หมดเลย เดี๋ยวจะอย่างนั้นเดี๋ยวจะอย่างนี้ นะจะกินยาก็เดี๋ยวจะแพ้ยา จะไม่กินยาเดี๋ยวเชื้อโรคก็จะขยายเอ้าเราจะไปทางไหนวะ ก็คือไม่กินก็จะตายกินก็จะตายเนี่ยนะ หาเหตุผลให้ตัวเองจนมุมนะเข้าใจไหม หาเหตุผลให้ตัวเองจนมุมให้ตัวเองตันน่ะ ตันไปสู่อะไรต้อนตัวเองเข้ามุมอ่ะต้อนเข้าไปสู่ตัวกลัวยังไงใครก็ต้องกลัวให้ได้วะ กินยาก็กลัวให้ได้กลัวว่าจะแพ้ ไม่กินยาก็กลัวให้ได้กลัวว่าเชื้อโรคจะขยายโอ้ เราจะออกจากความกลัวได้ไง คิดอย่างเงี้ยจะออกได้ไหม มันจะไปออกได้ยังไงอ่ะคุณก็ต้องเอาอะไรสักอย่างสิ ถ้าคุณไม่กินยาคุณกลัวแพ้คุณไม่กินยาคุณก็ เอาไม่กิน ไม่กินก็จะตายก็ให้มันตายจะอยู่ก็ให้มันอยู่คุณก็หาวิธีอื่น เอาถ้าคุณจะกินยาคุณต้องกล้าสิใช่ไหม กล้าว่าเอาแล้ววัดดวงกันเลยว่าถ้ามันถูกกันมันก็หายแล้ววะถ้าไม่ถูกกันก็ตายแล้ววะ งานนี้ใช่ไหม มันต้องกล้าน้อยไม่หายก็ตายไม่ตายก็หายอ่ะใช่ไหม มันต้องกล้าได้กล้าเสียหน่อย จะกินยาแผนไหนก็ช่างจะใช้ยาแผนไหนก็ช่างอ่ะใช่ไหมเราจะใช้วิธีแผนไหนก็ช่างอ่ะเอาถ้ามันแพ้ก็ยอมตายถ้าไม่แพ้ก็รอดอ่ะใช่ไหม เอาถ้าไม่แพ้ก็รอดแล้ววะถ้าแพ้ก็ตายแล้ววะ ก็ต้องกล้าน้อยชีวิตน่ะ หรือถ้าจะไม่ใช้แผนนั้นจะไปใช้อย่างอื่นคุณก็ต้องกล้าน้อยเอาคุณจะไปใช้อย่างอื่นก็แน่นอนแล้วคุณก็ไม่ต้องแพ้แผนอื่นแล้ว แต่แผนนี้ก็ไม่แน่หรอกคุณจะแพ้หรือชนะก็ไม่รู้แหละใช่ไหมแผนนั้นแผนนี้เอาถ้าคุณชนะก็ชนะถ้าแพ้กันแล้วไปอย่างเงี้ย มันก็ต้องกล้าหน่อยกล้าได้กล้าเสียหน่อย จะกล้าได้กล้าเสียก็อยู่ที่วิบากดีร้ายใช่ไหมถ้าเราเข้าใจเอาถ้าวิบากดีก็ หลอดถ้าวิบากร้ายก็จอด นะ นั่นก็ว่าไปตามนั้นตามนั้นนะก็ทำดีดีที่สุดแล้วก็กล้าน้อย ต้องมีเหตุผลที่จะให้ตัวเองผาสุกสิ โอ้เหตุผลก็ทุกอย่างมันอยู่ที่วิบากดีร้ายเพราะฉะนั้นจะไปกังวลอะไรล่ะเราเจตนาดีต่อตนเองต่อผู้อื่นให้ได้มากที่สุดแล้วก็ทำเลยวิบากดีร้ายจะออกฤทธิ์แค่ไหนแค่ไหนช่างหัวมันแล้วปล่อยวางแล้วช่างเขาแล้วปล่อยวางเลย นะก็มันดีสุดแล้ว แต่ว่าคนไม่มีปัญญาเนี่ยเขาจะคิดไม่ออกแบบนี้เขาคิดไม่ออก พวกไม่มีปัญญาเนี่ยมันจะเอาอย่างเดียวไม่มีเสียไม่กล้าเสียจะเอาแต่ได้ไม่เอาเสีย ชีวิตจริงมันก็ต้องมีได้มีเสีย มันแล้วแต่วิบากดีร้ายบางคราวมันก็ได้บางคราวมันก็เสีย ตามวิบากดีร้ายที่เราทำมามันจะไม่ได้ตลอดยังไงแต่ปัจจุบันนี่เราได้แน่นอนเพราะเราไม่ทำชั่วเราทำแต่ดี ปัจจุบันเนี่ยได้ไม่มีเสียแต่ที่ผ่านๆมาในชีวิตบางทีมันก็มีเสียมีได้บ้างธรรมดา นะ เอานะเอาต่อ นี่ก็นี่แหละคนไม่มีปัญญาจะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัวชั่วทุกข์ <laughs> จะระแวงไปเรื่อยๆจะระแวงไปเรื่อยๆจะระแวงไปเรื่อยๆพวกนี้เป็นพวกระแวงหาเหตุผลระแวงไปได้ทุกเรื่อง สารพัดเรื่องทุกเรื่องไม่ว่าจะดูแลตัวเองไม่ว่าจะทำนู้นทำนี้ จะพูดก็กลัวว่าเขาจะผิด กลัวจะไม่พอดี จะไม่พูดก็กลัวว่าเขาจะไม่รู้เรื่อง เอา พูดก็ทุกข์ไม่พูดก็ทุกข์ พูดก็กลัวไม่พูดก็กลัว คุณก็เอาอันใดอันหนึ่งสิ <laughs> นะ ไม่ต้องไปคิดมากหรอกถ้าคนเข้าใจเรื่องกรรมเป็นไงพูดก็โดนไม่พูดก็โดน ถ้าคนเข้าใจเรื่องกรรมนะเวลาวิบากร้ายมาถึงอ่ะ พูดก็โดนไม่พูดก็โดนไม่ต้องเครียด โดนแน่ๆ แต่วิบากดีมาเป็นไง พูดก็ไม่โดนไม่พูดก็ไม่โดน ไม่โดนเรื่องร้ายนะ พูดก็ดีไม่พูดก็ดีหมด นะแต่เวลาวิบากร้ายมาแบบ พูดก็ร้ายไม่พูดก็ร้ายโดนร้ายทั้งนั้นแหละนะไม่ต้องคิดมากหรอก ก็ประมาณเอาว่าจะทำไม่ทำเท่านั้นเองทำอะไรกิลมัฏฐะ ก็ไม่ทำสมมติว่าเอาพูดไปแล้วดีเราก็พูดนะไม่พูดแล้วมันไม่ดีเราก็เอาตกลงเราก็พูด แต่ถ้าพูดไปแล้วเจอเรื่องร้าย พูดยิ่งพูดยิ่งแย่ยิ่งพูดยิ่งแย่ไม่พูดก็ดีกว่า พูดก็แย่ไม่พูดก็แย่ ตกลงจะพูดดีหรือไม่พูดดี ถ้าพูดก็แย่ไม่พูดก็แย่พูดดีหรือไม่พูดดี ก็ไม่พูดดีกว่าไม่เมื่อยปาก ใช่ไหม พูดก็แย่ไม่พูดก็แย่พูดให้เมื่อยทำไมว่าเลิกดีกว่าไม่พูดดีกว่า นี่คือสัจจะอย่างนี้ในชีวิต ต้องเข้าใจสัจจะให้ชัด นะเข้าใจชัดแล้วก็ไม่ต้องทุกข์อะไร <laughs> เราก็ทำดีไปทุกวันมันก็ดีไปหมดแหละอ้าวต่อ เนี่ยนะเอาอ่านซ้ำอีกทีคนไม่มีปัญญาจะมีปัญญาหาเหตุผลให้ตนกลัวชั่วทุกข์ แต่จะไม่มีปัญญาหาเหตุผลให้ตนพ้นกลัวพ้นชั่วพ้นทุกข์ นะเขาจะไม่มีปัญญามัดตัวเองอย่างเดียว ในโลกนี้ไม่มีอะไรสำคัญเท่าการดับทุกข์ใจให้ได้ ย้ำเข้าไปอีกนี่ดีที่สุดในโลกสุขที่สุดในโลก ดับทุกข์ใจได้สุขที่สุดในโลก ดับทุกข์ใจไม่ได้ทุกข์ที่สุดในโลก แล้วก่อเรื่องร้ายทั้งมวลก่อโรคก่อเรื่องร้ายทั้งมวล ต่อตนเองต่อผู้อื่นเพราะฉะนั้นต้องดับทุกข์ใจให้ได้ก็จะ สุขที่สุดในโลกแล้วดับทุกข์กายดับเรื่องร้ายทั้งมวลได้จากพฤติกรรมใหม่นั้น เมื่อมีคำถามว่าตั้งใจทำดี ทำไมถึงได้เท่านี้ให้ตอบว่า เพราะทำชั่วมามากถ้าจะตอบไปอีกหาที่ต้นที่สุดไม่ได้ <laughs> เมื่อถามต่ออีกว่าแล้วจะทำอย่างไรดี นะ ให้ตอบว่าจงมีความสุขกับการทำดีเรื่อยไป ใจเย็นข้ามชาติ เมื่อเกิดเรื่องที่เรารู้สึกไม่ดีโดยสัจจะแสดงว่าเราทำหรือส่งเสริมสิ่งผิดสิ่งไม่ดีมาในชาตินี้หรือชาติก่อนๆ เมื่อทำผิดแล้วไม่ยอมรับผิดจะเป็นวิบากร้ายใหม่ที่ทำให้วิบากร้ายเก่าที่รับก็ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้ง่าย ไม่มีวันหมดเกลี้ยงได้เร็วแต่จะหมดเกลี้ยงได้ยากและหมดเกลี้ยงได้ช้า และวิบากร้ายใหม่ก็จะเพิ่มอย่างไม่มีวันสิ้นสุด <coughs> การไม่สารภาพผิดจะเพิ่มฤทธิ์วิบากร้าย แต่การสารภาพผิดจะลดฤทธิ์วิบากร้ายเพิ่มฤทธิ์วิบากดีเพราะฉะนั้นการสารภาพผิดดีกว่าไม่สารภาพผิดพระพุทธเจ้าจึงตรัสให้สารภาพผิด คนโง่เท่านั้นที่ไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมสารภาพผิดไม่ยอมสำนึกผิด เพราะถ้าไม่ทำนะถ้าไม่ยอมรับผิด ไม่ยอมสารภาพผิดไม่ยอมสำนึกผิดเดี๋ยวมันจะมีแต่วิบากร้ายเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆแต่ถ้ายอมรับผิดสารภาพผิดสำนึกผิดวิบากร้ายลดลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย มีแต่วิบากดีที่เพิ่มวิบากร้ายก็ลด ในโลกนี้ทำไมเขาไม่สอนกันเนาะ ถ้าสอนอย่างนี้ตั้งแต่ปอเด็กเล็กยันปริญญาเอกป่านนี้เราคงไม่ทุกข์ขนาดนี้เนาะ เราคงจะมีความสุขเบิกบานแจ่มใสโอ้ยใจก็เป็นสุขสอนสมดุลร้อนเย็นไปด้วยโอ้ยประเทศไทยรุ่งเรือง ประเทศไทยจงเจริญ <laughs> โลกนี้จงเจริญ <laughs> ไม่บอกว่าจงเจริญมันก็ต้องเจริญแหละนะ คนคงจะมีความสุขมากเลยเนาะ นี่จริงๆเอาไปเป็นหลักสูตรได้นะเนี่ยวิชารามก็สอนอันนี้แหละวิชารามไม่สอนอะไรหรอก สอนบททบทวนธรรมสอนคู่มือดับทุกข์นี่แหละคำตอบของชีวิตนี่แหละสอนอันนี้เป็นหลักเลยโรงเรียนไหนโรงเรียนไหนสอนเลยนี่ศีลนี่อริยศีลสอนเป็นหลักเลย นะเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วสอนกันเป็นหลักเลยนะสมดุลร้อนเย็นสอนกันเป็นหลักเลยชีวิตเรียนเท่านี้เป็นหลักก็สบายแล้วไปสอนคนอื่นได้ทั้งปีทั้งชาติตราบปรินิพพานนู่นสอนไปจะเป็นอรหันต์นู่นไปสอนจะเป็นพระพุทธเจ้านู่นก็ได้ สอนเก่งๆเป็นพระพุทธเจ้าเลย สอนอันนี้แหละไม่ต้องไปสอนอย่างอื่นหรอกอย่างอื่นก็ได้นะก็ประกอบอาชีพอะไรก็ทำไปตามสมควร อาชีพมันก็ไม่ยากหรอกชีวิตนะ เลี้ยงชีพไม่ยากเท่าไหร่หรอก สัตว์มันยังไม่เห็นจะยากเลยเลี้ยงชีพมีแต่คนนี่แหละยากโอ้ยทำเป็นเรียนยากเป็นตัวเป็นตะโอ้ต้องมีอาชีพอย่างงู้นงี้กว่าจะได้อาชีพยากลำบากปะโถ สัตว์มันไม่เห็นยากลำบากอะไรเลยมันก็ได้อาชีพ หาอยู่หากินไปตามประสา ทำไมคนมันถึงไปทุกข์กว่าสัตว์ขนาดนั้นนะ ไปทุกข์ยากลำบากกว่าสัตว์ขนาดนั้นแล้วบอกว่าตัวเองฉลาดกว่าสัตว์เดรัจฉาน คนเรานี่ทำมาหากินเนี่ยมันทำไมมันทุกข์ยากลำบากกว่าสัตว์เดรัจฉานอย่างนั้นนะ จะบอกว่าตัวเองฉลาดกว่าสัตว์เดรัจฉานนั่นน่ะ จริงๆนะสัตว์เดรัจฉานฉลาดกว่าคนในเรื่องการทำมาหากิน ในเรื่องการมีอยู่มีกินในการเลี้ยงชีพ สัตว์เดรัจฉานฉลาดกว่าคนเลยเนี่ย ในการเลี้ยงชีพตัวเอง มันไม่ฉลาดหน่อยต้องหลบการฆ่าการเบียดเบียนจากคนไม่ได้เท่านั้นแหละ ไม่เก่งตรงนี้ คนเก่งชิบหายเลยเนี่ย ทำลายเขาได้เก่งชิบหายเลย จริงๆคนเนี่ยถ้าลดกิเลสก็เลี้ยงชีพง่ายกว่าเดรัจฉานอีก ถ้าลดกิเลสได้ คนที่เลี้ยงชีพยุ่งยากเพราะว่ามีกิเลส มันถึงยุ่งยากอยู่ทุกวันเนี่ยถ้าไม่มีกิเลสมันไม่ยุ่งยากขนาดนี้หรอกเชื่อไหม นี่ถามจริงๆมากินอาหารอย่างนี้ยุ่งยากมากไหม ไม่ยากหรอกข้าวโรยเกลือ ผักสดผักลวกต้มถั่วเนี่ยมันจะไปยากอะไรล่ะผลไม้อะไรง่ายง่าย อยู่ง่ายกินง่ายง่ายง่าย ใช่ไหม กินอาหารอย่างนี้เรียบง่ายถ้าไม่มีกิเลสนี่สบายๆเลยใช่ไหมกินอาหารนี้แต่ถ้ามีกิเลสเป็นไงโอ้กลืนไม่ลง หืดขึ้นคอ กินยาก กับข้าวมันจะไปยากอะไรกับข้าวแพทย์ที่ทำง่ายง่ายมันยากตรงลดกิเลสมากินนี่แหละ มันยากตรงจะลดกิเลสนี่แหละแล้วมากินด้วยใจที่เป็นสุขนี่แหละนะกินด้วยปัญญานี่แหละมันยากนะ จริงๆคนเราที่ยุ่งยากทุกวันนี้ทำมาหากินนู่นนะ อาจารย์พูดชัดๆเลยนะจริงๆนี่แค่จะทำมาหากินเลี้ยงชีพมันไม่ยากหรอก แต่ที่ยากคือมันเลี้ยงกิเลสนี่ยากโคตรๆเลย มันกินอะไรก็ไม่รู้บ้าๆบอๆมากอย่างงู้นอย่างงี้ยุ่งยากอย่างงู้นอย่างงี้ มันยุ่งยากเพราะเลี้ยงกิเลสนี่แหละ ถ้าฆ่ากิเลสตายหมดความยุ่งยากชีวิตนะไม่ต้องยุ่งยากอะไรเลยอยู่ง่ายกินง่ายนอนง่าย เลี้ยงง่าย ทำงานก็ง่าย นะ ง่ายไปหมดตายก็ง่ายไม่ยากอะไร แต่ตายก็ตายง่ายๆไม่ต้องทรมาน ถึงเวลาตายก็ตาย ตายเสร็จก็เผากันง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากพิธีรีตองอะไรไม่ต้องเสียเงินหมื่นเงินแสนอะไรหรอก เอา ฟืนมาก็เผาเสร็จแล้ว กระดูกก็ไม่ต้องอะไรมากมายหรอกกระดูกก็ ลอยอังคารเลยจบ ไม่ต้องไปใส่ธาตุไว้ทุกวันนี้ไปใส่ธาตุไว้โอ้ยธาตุนะพระพุทธเจ้าบอกไม่ใช่ใส่กระดูกคนธรรมดา ธาตุเอาไว้ใส่กระดูกพระอรหันต์เท่านั้น มันก็บอกเงี้ย ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์เนี่ยเอากระดูกไปใส่ธาตุอันนี้พ่อแม่ก็หันซ้ายก็ทุกข์หันขวาก็ทุกข์ หันซ้ายก็ชอบหันขวาก็ชังอยู่กิเลสเต็มไปหมดก็ยังเอาไปใส่ธาตุอย่างนั้น พระเจ้าให้เอาแต่กระดูกพระอรหันต์ไปใส่ธาตุนอกนั้นไม่ต้องไปใส่ มันก็ยุ่งไปอย่างนี้แหละความไม่รู้ความไม่รู้ความไม่รู้นั่นแหละ คนเราถ้ารู้เนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากหรอกชีวิตง่ายง่ายหมดกิเลสนี่ง่ายง่ายเรียบง่ายเรียบง่ายเรียบง่าย ยุ่งยากแต่ทุกวันนี้เพราะมันยังเหลือกิเลสอยู่นี่แหละมันถึงจะยุ่งได้ยากอยู่ทุกวันนี้พระพุทธเจ้าถึงสอนวิชากำจัดกิเลสจะได้หมดความยุ่งยากก็ที หมดความยุ่งยากชีวิตเรียบง่ายโอ้ยมีความสุขสบายสบายไร้ทุกข์ไร้กังวลมีแต่สิ่งดีงาม หมดกิเลสนอกจากหมดความยุ่งยากหมดความทุกข์ทรมานแล้วมีแต่สิ่งดีงามเท่านั้นมีแต่ประโยชน์สุขอย่างเดียวเท่านั้น นั่นแหละดีที่สุด ที่สอนกันนั่นอยากจะสอนแม่นๆตรงๆอย่างนี้นะโอ้ถ้าระบบการศึกษาสอนกันอย่างนี้รับรองประเทศไทยอยู่เย็นเป็นสุขที่สุดสอนแบบวิชารามนี่แหละ วิชารามนี่มีทั้งระบบมีทั้งระดับอุดมศึกษาระดับพื้นฐานระดับอุดมศึกษานะวิชารามเราก็มีครบหมด จนถึงปัญญาเอกเลยอุดมศึกษาเราก็ถึงปัญญาเอกเลย นะมาดูการศึกษาแบบเราได้ ทำมา20 กว่าปีแล้ว การศึกษาแบบเราทำมา20 กว่าปีแล้วนะ นี่แหละการศึกษาที่ดีที่สุดในโลก ทำตามพระพุทธเจ้านี่แหละ ศึกษาการลดกิเลสเป็นหลัก นะการช่วยเหลือผู้อื่นด้วยใจที่บริสุทธิ์ การทำสมดุลร้อนเย็นเอาอันนี้เป็นหลักการงานก็ใครถนัดด้านไหนก็สอนกันไป การงานก็ไม่ยากหรอกการงานเนี่ยไม่ได้ยากเท่าไหร่หรอก นะสอนไปเดี๋ยวก็ทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่ง นี่ทำแบบนี้ไป วิชาการก็ทำวิชาการที่มีคุณค่านี่เรากำลังทำวิชาการออกไปเนี่ยอาจารย์กำลังทำวิชาการที่มีคุณค่าไปจริงๆเราวิจัยมาแล้วเราเลยจะเขียนผลการวิจัย อาจารย์นี่พาทีมงานแพทย์วิถีธรรมนี่วิชารามนี่โอ้โหวิจัยมาต้องรู้กี่เรื่องกี่เรื่องกี่เรื่องเลยตอนนี้นี่เป็นล้านๆเรื่องเลยวิจัยมาเรียบร้อยแล้วนะเหลือเขียนผลการวิจัยออกไปตอนเนี้ย อาจารย์เลยส่งปริญญาโทปริญญาเอกมาช่วยกันเขียนผลงานวิจัยและนักศึกษาปริญญาตรีโทเอกเขียนผลการวิจัยคอยดูเธอเขียนออกไปแบบ เดี๋ยวค่อยอ่านค่อยอ่านค่อยอ่าน จะมีผลงานวิจัยออกไปเพียบเลยนะ เดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู ผลงานวิจัยออกไปเพียบเลยนะ คอยดูคอยดู เนี่ยตอนนี้กำลังรวบรวมเนี่ยสรุปผลงานวิจัยอย่างเดียวเลยทีนี้เพราะทำมาเรียบร้อยแล้ว นะทำ proposal มาเรียบร้อยทำเนี่ยโครงร่างวิทยานิพนธ์อะไรก็ทำมาหมดแล้วเก็บข้อมูลอะไรนะลงมือทดสอบทดลองอะไรก็ทำมาหมดแล้ว เหลือแต่เก็บผลงานวิจัยนะของอาจารย์เนี่ยเป็นล้านๆเรื่องนะคอยดู เป็นล้านๆเรื่องเลยสบายมาก นี่ตอนนี้กำลังเก็บผลงานวิจัยว่าเหตุปัจจัย ที่ทำให้ประสบความสำเร็จในการ รับประทานอาหารสุขภาพนะรับประทานอาหารปรับสมดุลตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะ เนี่ยกำลังสรุปออกมาอีกอันหนึ่งก็เหตุปัจจัยที่ทำให้ประสบความล้มเหลว ในการรับประทานอาหารปรับสมดุลตามหลักการแพทย์วิถีธรรมนะ เอ้ามันก็ต้องมีทั้งสองอันเนี่ยคนจะได้รู้ว่ามันสำเร็จเพราะอะไรแล้วมันล้มเหลวเพราะอะไรไงคนจะได้ระมัดระวังตัวล้มเหลวใช่ไหมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตรงนี้เนี่ยมันล้มเหลวนะเว้ยนะใช่ไหมไปอย่างงี้งี้สำเร็จมันก็ต้องเขียนบอกทั้งสองอันคนก็จะรู้เลยว่าเฮ้ยคนที่เขาล้มเหลวแต่เขาล้มเหลวเพราะอันนี้นะก็นี่พวกเรานี่แหละทดลองกันมาเรียบร้อยแล้วเขาจะรู้ว่าจังหวะไหนมัน จะล้มเหลว ไปทำแบบไหนล่ะที่มันสู้ไม่ได้สู้กิเลสไม่ได้แล้วมันต้องไปกินตัวเป็นพิษมันเพราะอะไรแล้วที่สู้ได้เพราะอะไรมันจะมี อย่างนี้เป็นต้นนะเนี่ยเราก็กำลังจะคลอดไม่กี่วันนี้แหละเนี่ยกำลังโอ้โหเก็บข้อมูลแล้ววิจัยเรียบร้อยแล้วเลยเก็บข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูล แล้วก็อาจารย์วิจัยลึกไปนั้นอีก เหตุปัจจัย ไม่ใช่ วิบากเราก็จะเก็บข้อมูลเรื่องวิบากดีของการกินอาหารสุขภาพแบบแพทย์วิถีธรรมได้นี่มีวิบากดีอะไรบ้าง นะไปทำแล้วมันเจอวิบากดีอะไรบ้าง เพราะว่าเราทำไปจนถึงของแพทย์วิธรรมนี่ทำไปจนถึงล้างกิเลสชอบชังนะไม่ใช่กินแค่ตัวอาหารใช่ไหมเราก็ล้างชอบชังในอาหารได้ด้วย นะล้างชอบชังในอาหารที่เป็นพิษมากินอาหารที่เป็นประโยชน์ได้ใจที่เป็นสุขนะอย่างพอเหมาะพอดีเนี่ยเรามีอานิสงส์ไงบ้าง นะ แล้วก็ จะมีอาจารย์จะเก็บข้อมูลอีกว่าแล้วเนี่ยอานิสงส์ใช่ไหมประโยชน์ทีนี้ วิบากร้ายล่ะทีนี้พอทำไม่ได้ล่ะนะไปผิดศีลไปกินในตัวเป็นพิษเข้าเนี่ยมันมีวิบากร้ายอะไรนะ มีเรื่องร้ายอะไรอะไรบ้างพอตั้งศีลมาปฏิบัติแล้วพอไม่ทำตามนั้นมันเจอเรื่องร้ายอะไรโอ้โหจะเขียนออกมาสนุกเลย ติดตามอ่านติดตามอ่านนะ ได้ทำเรื่องนี้เสร็จแล้วจะทำเรื่องอีกเรื่องนึงทำเรื่องการล้างความชัง นะเหตุปัจจัยที่ทำให้เราล้างความชิงชังรังเกียจในคนนั้นคนนี้ได้สำเร็จนะ แล้วเหตุปัจจัยที่ประสบความล้มเหลวในการล้างความชิงชังรังเกียจประสบความล้มเหลวในการล้างคือไม่สามารถล้างความชิงชังรังเกียจได้วันที่มันไปเผลอชังเนี่ยมันมีเหตุปัจจัยอะไรทำให้เราไปชังคนอื่นเข้า นะ แล้วถ้าเราจะไม่ชังอ่ะมีเหตุปัจจัยอะไรที่เราจะไม่ชัง นะแล้วก็ เก็บเรื่องวิบากดีร้ายอีกเหมือนกันนะจะเก็บเรื่องวิบากดีร้ายด้วย เก็บวิบากดีร้ายของการชังกับไม่ชัง นี่แหละจะเก็บรายละเอียดพวกนี้ โอ้โหสนุกเลยจะมีงานวิจัยที่มีคุณค่าออกมาเอาไปใช้ประโยชน์ได้เราจะไม่ชังต้องทำอย่างนี้นะเราจะชังเฮ้ยมันทุกข์อันนี้มันเหตุปัจจัยที่ทำให้ชังให้ทุกข์เราก็ไม่ทำใช่ไหมเราก็ตัดเหตุตัวที่มันล้มเหลวตัวที่มันทำให้ทุกข์เราก็ทำเหตุที่มันทำให้สุขสิ ให้ไม่ชัง อย่างนี้เป็นต้นนะ เนี่ยก็จะออกมา จะทำเชิงทั้งเชิงคุณภาพก็ทำออกไปทั้งเชิงปริมาณก็ทำ factor analysis วิเคราะห์องค์ประกอบเลยนะให้น้ำหนัก4 3 2 1อะไรโหสนุก นะทำเป็นวิเคราะห์องค์ประกอบมาเลยอะไรมีน้ำหนักเบอร์1เบอร์2 3 4 5อะไรมีฤทธิ์มากที่สุดอะไรมีฤทธิ์รองลงมารองลงมาต่างๆนะเตรียมตัวอ่านนี่แหละงานวิจัยที่จะมีค่าที่สุดในโลกเป็นอย่างเงี้ย นะนี่ก็ เล่าหัวข้องานวิจัยให้ฟังโอ้ยปกติเขาไม่เปิดเผยอะเนี่ยโอ้เขาปิดบังก็จะเปิดโอ้เปิดตัวงานวิจัยเขากลัวลอกลอกลอก เขากลัวคนลอก อาจารย์นี่ไม่กลัวคนลอกเอาเลยเอาเลยเอาเลย ลอกลอกลอก อาจารย์ไม่กลัวคนลอกปล่อยให้ลอกเลยอาจารย์ให้ลอกเลย เอาไปทำเลยไม่มีปัญหาทำช่วยกันเยอะๆยิ่งดียิ่งพ้นทุกข์มากๆก็ยิ่งเป็นประโยชน์ต่อตนเองต่อผู้อื่นไม่มีปัญหา นะ เนี่ยวิชารามเขาเรียนกันอย่างเงี้ย เล่าให้ฟังนะเรียนงานวิจัยเลยแหละวิจัยที่จะทำให้ชีวิตอยู่เย็นเป็นสุข นะจะพ้นทุกข์ได้ อยู่เย็นเป็นสุขได้วิจัยกันอย่างเงี้ยเรียนกันเพื่อความผาสุกของชีวิตนี่คือความเจริญรุ่งเรืองของชีวิต ไม่ใช่เรียนไปเพื่อเครียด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  อาจารย์ยังไม่เห็นอะไรเขาไม่เครียดเลยนะ อะไรพอเด็กเล็กก็จะให้เครียด นะเรียนไปจนถึงปริญญาเอกยิ่งเครียดหนักเข้าไปอีก เห็นหลายคนเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ยหนึ่งเป็นมะเร็งก่อนจบ สองจบแล้วเป็นมะเร็ง <laughs> โอ้ โอ้เรียนไปทำอะไรทำมะเร็ง บางคนก็ความดันขึ้นเลย บางคนก็เบาหวานขึ้นเลยเยอะไปหมดเลยนะ คือผู้บริหารเนี่ยนะ ใครได้เป็นผู้บริหารเนี่ยถ้าใครหรือใครทำ C8 C9 เนี่ยนะผู้บริหารเนี่ย ส่วนใหญ่นะก่อนที่จะเกษียณเนี่ยไม่โรคใดก็โรคหนึ่งแหละนะ นั่นมันเครียด ที่แน่ๆโรคเครียดมีแน่ๆแหละ เดี๋ยวมะเร็งเดี๋ยวโรคนั้นโรคนี้ก็ถามหาโอ้ยชีวิต ทำไมเขาไปสร้างองค์กรไปสร้างสังคมให้พากันทุกข์อย่างนั้นนะ อาจารย์เลยไม่เอาแล้วองค์กรอย่างนั้นสังคมอย่างนั้นอาจารย์ไม่เอาแล้วอาจารย์สร้างองค์กรใหม่องค์กรแพทย์วิถีธรรมเนี่ยให้มีความสุขมา ด้วยธรรม ให้มีความสุขกันสิใครเจริญเท่าไหร่ก็ยิ่งมีความสุขเท่านั้นใครรับผิดชอบหน้าที่การงานนู้นนี่ก็ให้มีความสุขมากขึ้นมากขึ้น ไม่ใช่ให้ทุกข์มันมากขึ้นโอ้แปลกแปลก มันก็ต้องให้มีความสุขมากขึ้นให้มีคุณค่ามากขึ้นให้มีความสุขมากขึ้น นะ ไม่ใช่จะให้ทุกข์มากขึ้นไม่เอาองค์กรงั้น <coughs> สังคมงั้นไม่เอาอาจารย์ไม่เอาสังคมงั้น เอาสังคมแบบใหม่มีความสุขกับการพึ่งตนกับการเอื้อเฟื้อเกื้อกูลกัน มีความสุขในธรรม ก็สร้างสังคมแบบพุทธะการศึกษาแบบพุทธะสังคมแบบพุทธะ องค์กรแบบพุทธะ อาจารย์ทำอันนี้ อาจารย์ทำพุทธบริษัท ทำตามพระพุทธเจ้า ทำพุทธบริษัท ตามพระพุทธเจ้า สืบสานพุทธบริษัทตามพระพุทธเจ้าพุทธบริษัทสี่ไงภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราก็เป็นฆราวาสแล้วก็ทำในฐานะอุบาสกอุบาสิกานะก็ทำไปฐานะนี้ได้ นะผู้ใดเป็นนักบวชท่านก็ทำฐานะนักบวชท่านก็ทำไป ก็ทำฐานะฆราวาส